วันนี้เราพากันไปที่ตำบลแม่กะสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ไปขอพรในเรื่องงาน เงิน ความรัก แบบว่าครบจบในที่เดียว ที่อุทยานเทวะดอยสา และภูกาษาคาเฟ่ นั่งทานข้าว ทานเครื่องดื่มเย็นๆ คาเฟ่บรรยากาศสุดแสนสบาย และพากันไปพักผ่อนกับรถบ้านสุดเก๋สุดชิล ที่มีที่เดียวในแม่สอด ที่ภูกาษาวาเล่ค่ะ อุทยานเทวะดอยสา ก่อตั้งโดยมูลนิธิพุทธเทวสถาน มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพิพิธภัณฑ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์โบราณ เมื่อเข้ามาถึงที่นี่แล้วจะพบกับกษัตริย์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดตาก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าสุดของอุทยาน ให้ทุกท่านได้เข้ามาสักการะบูชาค่ะ ต่อมาไปที่ลานพระหินแกรนิต พระหินปางปฐมเทศนา องค์สีขาวสูง สาม เมตร ให้ท่านจุดธูปไหว้พระและถวายพวงมาลัยเพื่อบูชากันได้นะคะ และมาที่บริเวณใกล้ๆกันค่ะ ด้านหน้าบันไดทางขึ้นพระวิหาร ท่านจะพบกับองค์เศรษฐีชัมพล เทพแห่งโชคลาภ เจ้าแห่งขุมทรัพย์ โบราณเชื่อว่าหากท่านใดมาสักการะบูชาท่าน ท่านจะประทานพรความสำเร็จ ความมั่งคั่ง โชคลาภ ให้กับผู้ที่มาบูชาค่ะ เราจะไปบริเวณพระวิหารที่นี่มีพระวิหารทั้งหมด สาม หลัง ตั้งอยู่สูงสุดในสถานที่แห่งนี้นะคะ ทิศตะวันออกจะติดกับภูเขาสูงใหญ่ และทิศตะวันตกจะติดกับประเทศเพื่อนบ้านของเรา ประเทศเมียนมาค่ะ มาเริ่มต้นกับลานบริเวณพระวิหารนะคะ เราจะพบกับพระพุทธรูปปางสีทองถึง สี่ องค์ องค์แรกพระพุทธปางปฐมเทศนา องค์ที่สองพระศิวะ องค์ที่สามพระพรหม และองค์ที่สี่พระวิษณุกรรม เมื่อกราบไหว้ท่านสิ่งใดที่ติดขัด ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน สุขภาพ และการค้าขาย จะทำให้ราบรื่นขึ้นนะคะ สมดังใจปรารถนา มาที่วิหารแรกกันค่ะ ตั้งอยู่บริเวณกลางสุดนะคะ ที่นี่เป็นที่ประดิษฐานของพระประธาน พระพุทธภัทรกัปค่ะ หากท่านใดกราบไหว้บูชาท่าน เชื่อกันได้ว่าจากเรื่องร้ายจะกลายเป็นเรื่องดี จุดนี้นำดอกไม้พวงมาลัยหรือน้ำมาถวายกันได้นะคะ ส่วนด้านหน้าของพระประธานยังมีเกจิอาจารย์ดังถึง หก องค์ ให้ท่านได้กราบไหว้ค่ะ องค์แรกหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ องค์ที่สองสมเด็จโตวัดระฆัง องค์ที่สามหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า สี่ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง องค์ที่ห้าหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้ว และองค์ที่หกหลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะ นอกจากนี้ยังมีพระโพธิสัตว์อีกสองพระองค์ประทับอยู่นะคะ คือองค์พระอวโลกิเตศวรและพระปรัชญาปารมิตาค่ะ ส่วนบริเวณด้านหลังพระวิหารจะเห็นว่าจะมีแผ่นหินขนาดใหญ่แกะสลักรูปพระนารายณ์กวนเสียนสมุทรซึ่งหาดูได้ยากมากนะคะ ต่อมาค่ะบริเวณพระวิหารทางด้านขวามือของเรา ด้านหน้าจะพบกับพระพิฆเนศปางร่ายรำค่ะ บริเวณนี้สามารถให้ท่านได้จุดธูปหรือจุดกำยานหอมเพื่อขอพรกันได้นะคะ เหมาะกับผู้ที่ทำงานด้านการแสดงการพูด สามารถขอพรจากท่านได้เลยค่ะ จากนั้นเข้าไปในพระวิหารเทวาลัยพระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จและปัญญา ขอพรให้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวง ภายในจะพบกับพระพิฆเนศองค์ใหญ่สีทอง ปางย่างก้าว ตั้งสง่าอย่างสวยงามค่ะ นอกจากนี้ยังมีพระพิฆเนศองค์หินภูเขาไฟ พระพิฆเนศปางแก้กรรม พระพิฆเนศปางแสดงฤทธิ์ และครอบครัวพระพิฆเนศอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ข้างๆองค์พระพิฆเนศสีทองยังมีเจ้าหนูมุสึกะ เทคนิคการขอพรให้สำเร็จ ให้เรากระซิบข้างหูหนูมุสึกะขอพรในสิ่งที่อยากได้ หนูมุสึกะจะช่วยทูลพระองค์ท่าน คำขอพรของเราจะได้ไปถึงพระองค์ท่านได้เร็วขึ้นนะคะนอกจากนี้อย่าลืมเสี่ยงเซียมซี ที่นี่เขาลือกันว่าแม่นสุดๆเลย ใครเสี่ยงทายมักเป็นจริงเสมอ แม่นแค่ไหนให้ลองมาพิสูจน์กันนะคะ ไปต่อกันที่วิหารสุดท้ายค่ะ ตั้งอยู่บริเวณซ้ายมือ เมื่อเข้าไปจะพบกับองค์เทวาลัยพระตรีมูรติ สักการะขอพรอำนาจ วาสนา บารมี สุขภาพ และความรัก ที่ภายในพระวิหารมีเทพอีกสามองค์ตั้งอยู่ข้างในนะคะ หนึ่ง พระพรหม สอง พระศิวะ และ สาม พระกฤษณะ จากนั้นกราบสักการะองค์โยคะทักษิณามูรติ ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้า ขอพรให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ภายในวิหารยังมีศิวลึง ตามความเชื่อของศาสนาฮินดู เป็นเครื่องรางเครื่องหมายของอำนาจและความสำเร็จเมตตามหานิยม วิธีการบูชานะคะ ให้ทาน้ำมันที่มือ ลูบศิวลึงจากล่างขึ้นบนอย่างช้าๆ จำนวนทั้งหมดสามรอบ จากนั้นให้ไปสรงน้ำพันลึง ซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านนอกพระวิหาร โดยให้การสรงน้ำทั้งหมดเป็นสามครั้งนะคะ พันลึงเปรียบเสมือนศิวลึงทั้งหมดพันอัน จากนั้นให้เราบูชาพระศิวะปางครอบครัว พระแม่อุมามหาเทวี และพระพิฆเนศตอนเด็กค่ะ เป็นองค์หินอ่อนสีขาวแกะสลักนะคะ ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของพระวิหาร ขอพรในเรื่องความรัก ชีวิตคู่ ครอบครัวให้สมบูรณ์พูนสุข ใครอยากมีลูกมาขอพรท่านได้ที่นี่นะคะ สุดท้ายค่ะ เราจะพาไปแขวนระฆังคู่ การแขวนระฆังคู่จะมีลมธรรมชาติพัดพาสิ่งมงคลเข้าหาตัวเรา เรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภ เรียกเงินทอง พัดพาสิ่งดีๆ ให้กับผู้ที่แขวนระฆังนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สถานที่แห่งเดียวแห่งนี้ที่สามารถขอพรให้เราได้ ในเรื่องของงาน เงิน ความรัก ครบจบในที่เดียวนะคะ และบริเวณอุทยานเทวะดอยสา ยังมีภูกษาคาเฟ่ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ตั้งอยู่บริเวณด้านล่างของอุทยาน บรรยากาศภายในร้านอบอุ่นเป็นกันเองอย่างมากค่ะ มีพื้นที่นั่งชิลสบายๆ มีบริการฟรี ไวไฟ ให้นั่งทำงานกันด้วยนะคะ พร้อมทั้งมีเครื่องดื่มและอาหาร และภูกษาคาเฟ่ใช้เครื่องชง กาแฟและเมล็ดกาแฟนำเข้าจากเนสเปรสโซ่ค่ะ มีเครื่องดื่มที่หลากหลาย อาทิเช่น อเมริกาโน่เย็น อเมริกาโน่นมส้ม คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ สมูทตี้สตรอเบอรี่ เรนโบว์โซดา นอกจากนี้ยังมีอาหารสไตล์ฟิวชั่น ภูกาษาคาเฟ่เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้ายัน หกโมงเย็น นอกจากอิ่มท้องกันแล้วนะคะ จะพาไปชมที่พักสุดชิล สไตล์รถบ้าน หนึ่งเดียวในแม่สอด ภูกาษาวาเล่ เป็นที่พักสไตล์รถบ้าน มีแอร์ ไวไฟ ทีวี ห้องน้ำส่วนตัว ที่นอนนุ่มๆ เหมาะแก่การพักผ่อนในวันสบายๆค่ะ มีวิวสวยๆติดเขา เดินสูดอากาศบริสุทธิ์ในริมสระน้ำใหญ่ มีบริการอาหารเช้าแสนอร่อย เชิญมาลองสัมผัสที่พักสไตล์รถบ้านนะคะ ที่ภูกาษาวาเล่ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมทางน้ำ เช่นเรือคายักบอร์ดยืนพาย ให้ทุกท่านมาสนุกสนานกันได้ทั้งครอบครัวค่ะ อุทยานเทวะดอยสา ภูกาษาคาเฟ่ ภูกาษาวาเล่ สามสถานที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ตั้งอยู่ในตำบลแม่กะสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะคะ เพราะที่นี่ครบจบในที่เดียว